สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ก็ วันนี้จะมาเล่า ให้ฟังหลังจากใช้เชฟมานะครับสำหรับคนที่สนใจเชฟโรเลตโคโลราโด หรือบางคนกำลังจะสนใจเพราะว่าเห็นในตลาดมือสองราคาถูกนะครับ คันนี้ผมใช้มือเดียวเนาะใช้มาตอนนี้จะ 300,000 กิโลแล้วนะ ถ้าดูที่หน้าปัดจะเห็นนะครับเกือบ 300,000 แล้วอีกไม่กี่ร้อยโลก็ 300,000 แล้ว คันนี้เป็นโคโลราโด 2012 4 ประตูยกสูง เกียร์ออโตเมติก รุ่นเกือบท็อปนะครับ รุ่นเกือบท็อป ตัวท็อปเขาจะมี cruise control คันนี้ไม่มีนะครับ เป็นเกียร์ออโตเมติก เป็นแอร์ออโต้นะฮะ หลายคนกังวลนะครับ เหมือนผมช่วงแรกตอนที่ตัวเชฟถอนตัวไปจากตลาดเมืองไทยก็กังวลว่าจะหาอะไหล่ได้ไหมนะครับ แต่ด้วยความเราก็เป็นนักท่องเว็บนะครับ เราก็ดูไปเรื่อย แล้วเราก็เจอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้อมูลก็คือว่า มันมีอะไรอยู่นะครับ มันมีอะไรอยู่ประมาณ 5-10 ปีนับจากนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยคลายกังวลไปได้นะครับ ผมเล่าประสบการณ์การใช้แล้วกันนะครับ เกือบ 300,000 กิโลมีปัญหาไหม ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า 300,000 กิโลยังไม่เคยเจอปัญหานะครับ ยังไม่เคยไปจอดกินข้าวลิงที่ไหนเลยนะครับ รถคันนี้ ไม่ใช่รถบรรทุก ที่ซื้อมาบรรทุกหนักนะครับ เป็นรถใช้ในครอบครัว ก็ ขับปกตินะครับ ขับเร็วบ้างช้าบ้างตามปกตินะครับ เข้าเมืองบ้างนะครับ ข้อเสียของมันของเชฟเนี่ย 1 นอกจากจะไม่มีศูนย์กับ 2 ก็คือว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2008 เนาะ มันจะกินน้ำมันนิดนึง เฉลี่ยอยู่ประมาณถ้าขับในเมืองกรุงเทพเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 11 กิโลลิตร 12 กิโลลิตร แต่ถ้าออกต่างจังหวัดเนี่ยทางยาวๆวิ่ง อย่างไปพัทยาไปภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทางสายมอเตอร์เวย์ยาวๆเลย คาคันเร่งสัก 120 ก็ กินอยู่ประมาณสัก 14-15 กิโลลิตร ก็ถือว่าไม่กินมากนะครับ ไม่กินมาก ข้อดี คือข้อเสียไม่ค่อยเจอ เอางี้แล้วกัน ผมยังหาไม่เจอแล้วกันว่าข้อเสียมันคืออะไรนะครับ ข้อดีมันคือ 1 ผมเป็นคนที่ขับรถ ชอบความเซฟประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย 1 ระบบการทรงตัวต้องยอมรับว่าดีนะครับ ขับเร็วๆไม่มีหวิวนะครับ ขับ 150 160 หรือแม้แต่เหยียบไปถึง 170 ในบางถนนนะครับ ก็ไม่รู้สึกหวิวนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันสูงก็จริงแต่มันไม่หวิวไม่ลอยนะครับ 2 คือพละกำลังเครื่องค่อนข้างแรง <coughs> เครื่อง 2008 เนี่ย ถือว่าไม่ผิดหวังเนาะ คือตอนนี้ 300,000 กิโลนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แต่ถ้าผมอยากออกตัวแบบล้อฟรี ผมก็แค่กดคันเร่งแรงๆ ล้อฟรีเลยนะครับ ล้อฟรีได้เลย ออกล้อฟรี ทุกวันนี้ก็ยังออกล้อฟรีได้ ถ้าอยากจะทำนะครับ หนึ่งเครื่องแรง เวลาเราแซงเนี่ยที่ความเร็วประมาณร้อยกว่าๆเนี่ย เราแซงเนี่ยเราแค่กระแทกคันเร่งแรงๆนะครับ แรงมาเลย พุ่งแบบเป็นจรวดเลยนะครับ พุ่งเป็นจรวดเลย แล้วก็ผมว่า option เขาค่อนข้างดีนะครับ ระบบ safety ดี option ดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้อะไหล่ทั้งมือ 2 มือ 1เนี่ยในตลาดมีเยอะมาก ตอนนี้ผมว่าในตลาดมีเยอะมากนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเบื่อเครื่อง 2008 ไปหา 2005 ก็มันมีอู่ที่เขารับทำอยู่ วางเชฟ 2005 ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องก็ไม่จุกจิกด้วย ผมใช้มา 300,000 เนี่ยมีเปลี่ยนสายพาน timing ไป 2 ครั้ง เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวพอแตะ 300,000 ก็จะเปลี่ยนอีกนะครับ สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนไปแล้ว วาล์วน้ำปั๊มน้ำเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบถัดไปเนี่ยก็คือตอนนี้มัน 300,000 แล้ว แอร์มันเริ่มไม่เย็นนะครับ แอร์มันเริ่มไม่สู้แดดแล้ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแอร์นะครับ คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งชุดเลย ก็จะมีแผงคอยล์ร้อน แผงคอยล์เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ ตู้แอร์ แล้วก็ตัว blower แอร์ ก็ดูตอนนี้ก็ตั้งงบประมาณไว้แล้วว่าจะต้องประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ก็หลักหมื่นนะครับหมื่นประมาณหมื่นกลางๆ น่าจะจบ แล้วก็น่าจะใช้กันต่อได้อีกสัก 4-5 ปีนะครับ ก่อนที่จะขายนะ ถามว่าขายแล้วไปไหนชั่วโมงนี้ น่าจะต้องไปไฮบริดนะครับ ถ้าไม่ไฮบริดก็กระโดดไปรถไฟฟ้าเลยนะฮะก็เป็นรถที่ดีนะครับ ขับดีแล้วก็ใครที่ยังมีใช้อยู่นะครับ ดูแลรักษาดีๆ ผมเชื่อว่ารถกระบะบ้านเราเนี่ย รถกระบะดีเซลเนี่ย ขับได้เป็นผมว่า 15 ปี 20 ปีก็ยังขับได้นะครับ ถ้าเราดูแลดีๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เป็นแนวทางสวัสดีครับ